สวัสดีค่ะ ครูซานะคะ คุณครูหลายท่านที่ลองไปทำ intro ด้วยเว็บ Panzoid กับ iPad แล้ว เสร็จทีนี้จะมีปัญหาตรงที่ว่าเรา random เสร็จแล้วไฟล์จะอยู่ตรงไหน ใช่ไหมคะ มาดูกันค่ะว่าไฟล์ที่ได้จากการทำแล้วจะอยู่ในตรงไหนของ iPad ขั้นแรกนะคะก็เลือก template ตามที่เราต้องการนะคะ เอาแบบที่คุณถูกใจที่สุด แล้วก็เข้ามาทำการแก้ไขค่ะ ในส่วนของการแก้ไขนั้นเราจะแก้ไขในส่วนของ 3D Text เท่านั้นนะคะ ตรงไหนที่มีข้อความ Text แก้ให้หมดเลยค่ะ หลังจากนั้นเรามารีวิวดูกันเลยค่ะว่าข้อความที่ได้พอใจเราแล้วหรือยังค่ะ เมื่อได้รูปแบบที่พอใจแล้วนะคะ ก็กดดาวน์โหลดค่ะ เพื่อให้เว็บได้ทำการ random ก่อนค่ะ เมื่อ random เสร็จแล้วนะคะ ก็กดที่ดาวน์โหลด Your Video เลยค่ะ เมื่อถึงจุดนี้ก็จะมีหน้าต่างคำว่าดาวน์โหลดโผล่ขึ้นมานะคะ กดคำว่าดาวน์โหลดเลยค่ะ ทีนี้มาดูว่าไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาจะอยู่ตรงไหนของ iPad นะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ อยู่ในรายการดาวน์โหลดนะคะ เนื่องจากไฟล์ที่ได้มาเป็นวิดีโอนามสกุล .mkv นะคะ เราจะต้องแปลงไฟล์เป็น mp4 ก่อนค่ะ มาดูกันค่ะว่าแปลงกันยังไง ให้คุณครูเข้าไปที่เว็บ Convertio นะคะ แล้วก็ค้นหาไฟล์เพื่อแปลงไฟล์เป็น mp4 เลยค่ะ อย่าลืมเลือกรูปแบบไฟล์ที่เราจะแปลงด้วยนะคะว่าให้เป็นไฟล์วิดีโอ mp4 นะคะ หลังจากนั้นก็กดคำว่าแปลงเลยค่ะ แล้วก็รอสักครู่ ไฟล์ที่เราแปลงมาก็จะดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ไฟล์วิดีโอที่เราแปลงมาก็จะเข้าไปอยู่ในรายการดาวน์โหลดในโฟลเดอร์ไฟล์เช่นเดิมค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูคะ